คู่จิ้นคู่ดังแห่งวงการ TikTok มาเลยค่ะ
เราดูดิ
ไม่
อย่าหึงมากอีดอกมารายการ Buffet Answer ตอบหมดเลยอีนิวก็ตอบหมดเลยไม่ช็อตใหม่
ตอบหมดเลยไม่ช็อต
ไม่ช็อตใหม่ไม่ตายใหม่
เออ
คือเมื่อวานอ่ะโทรมาร้องไห้กันนี่เออแบบสะอึกสะอื้นแล้วนี่ก็ถามว่าเป็นอะไรบอกมึงอกหักแล้วเออถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้ไปก็แยกห้องนะแต่งหน้า
เออ วิกูตกใจเลยนะ
เออ
กูถามแบงค์เลยว่าแบบเขาเบอร์นี้กันเลยเหรอวะ
ใช่ใช่มันไม่ได้อันนี้คือ
วงการมายาวงการบันเทิงค่ะ ออกหน้ากล้องเราก็ต้อง
เออ
เออ กูก็แบบ
เป็นอันนี้กันบางทีเราหยุ่มเลย
อยู่
โดนบูลลี่นี่คือ
เยอะ
อีนี่บูลลี่
หนักๆ
เยอะ
เยอะ
จริงเหรอ
อุ้ยมีช่วงด่าแบบทั้งประเทศเลยอะแบบเยอะมาก พอมี feedback กลับมาเราเราก็เออบางบางทีมันมันเราก็ผิดจริงๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง IceBank Diary ค่ะ อุ๊ย เห็นที่นั่งใหม่สวยๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ เรามีรายการใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งรายการค่ะทุกคน เรื่องความชาวบ้านเนี่ยชะนีอย่างเราเนี่ยต้องรู้ต้องทันต้องไว แต่จะคนเดียวมันก็ไม่สนุกไง เราก็ต้องให้ผู้ชมเนี่ย ไปกับเราด้วย และแขกรับเชิญของเราแต่ละคนที่มานะคะ บอกเลยว่าต้องตอบทุกคำถาม
เพราะว่ารายการของเราชื่อ
ตอบไม่อั้น Buffet Answer ค่ะ เออ ถ้าใครมารายการของเรานะคะ ไม่ตอบตาย จะเอาปืนยิงให้ตายทีละคนเลยค่ะ
หรือไม่งั้นก็ต้องโดนตากล้อง
จนตาย
ไม่ตอบหรอก
อุ้ยตายละ
กูเลย
รายการของเราง่ายๆมากเลยค่ะ เป็นโหลบุฟเฟ่นะคะ โหลนี้นะคะ จะให้แขกรับเชิญที่เข้ามาเนี่ยล้วงหยิบแล้วก็ตอบแต่ถ้าคำถามนั้นคุณไม่สะดวกใจตอบ คำถามต่อไปสามารถเลือกได้และต้องตอบเท่านั้น เออ แล้วถ้าคุณไม่อยากตอบ อุ๊ย เรื่องนี้ฉันมีแต่ฉันไม่กล้าเล่าเองอะเรื่อง เรื่องฉันฉันไม่อยากเล่า โทรไปให้เพื่อนเล่าให้ฟังได้เลย เออ
แต่ถ้าไม่ตอบจะโดนตากล้อง
จนตาย
กูไม่ตอบเด้
และประเดิม อี พี นี้นะคะ อี พี นี้ขอเรียกว่า อี พี ศูนย์นะคะ เราจะเอาคู่จิ้นคู่ดังของวงการบันเทิงมาเลยค่ะทุกคน
ลงทุนเลยเหรอ
เออ ลงทุนเลย อี พี แรกเราต้องลงทุนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไบวิน ซีนุนิว
ว้าว
ออฟกัน
เย้
พีพีบิวกิน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามาหมดเลย
ไม่มาค่ะ อีดอกเอาตังค์ที่ไหนมาจ้างเขาล่ะ อีดอก อี พี ศูนย์ก่อน เออ แต่ไม่ต้องตกใจหรือแบบอย่าเพิ่งร้องว้านะคะทุกคน เราจะเอาคู่จิ้นคู่ดังแห่งวงการ TikTok มาเลยค่ะ เอ้ยปิดเถอะ อี พี เนี้ยเขาพูดถึงคู่จิ้นอะ TikTok นั่งนั่งไลฟ์กันด่ากันด่ากันไลฟ์กันอยู่นั่นอะมาเลยค่ะเพราะแขกรับเชิญของ อี พี ศูนย์ของเรานะคะ อี พี แรกของเรานะคะ คือคุณนินิวแล้วก็คุณฝนค่ะ ทุกคนเปิดตัวแขกรับเชิญ อี พี ศูนย์ของเราวันนี้นะคะเด้มึงไหว้ใครกูไม่ใช่เป็นพระ ไหว้ทำไม
กูว่าไม่รู้
โอ้โหเชิญ ดาว TikTok แห่งวงการบันเทิงไทยคู่นี้เป็นมายังไงกันไปไงมาไงถึงแบบเฮ้ยมาไลฟ์ด้วยกันเจอกันได้ไง
เคยบอกไปแล้วว่ามันลอยตามท่อน้ำเสียมา <laughs> แล้วกูก็ช้อน ช้อนมาแล้วมันเป็นไรแดงก็เออก็อ่ะสงสารไม่มีเพื่อนไง
คือสงสารเหมือนกันคือมาจากต่างจังหวัดนั่งรถไฟมา แล้วเหม็นอะไร
เหม็นเหล็ก
<laughs> ก็เลยสงสารชวนมาไลฟ์ด้วยค่ะ
อ๋อชวนมาไลฟ์
ต่างคนต่างสงสารกันก็เลยมา
มาไลฟ์กันแขก อี พี เนี้ยทำให้ไอซ์ทำตัวลำบากยากมาเพราะมันขำมันตลกแล้วเราก็รู้จะเข้าตรงไหนแทรกตรงไหน
มึงเข้ามาได้เลยตรงตุกตรงมารายการ Buffet Answer ใช่ป่ะตอบตอบหมดเลยอีนิวก็ตอบหมดเลยไม่ช็อตใหม่
ตอบหมดเลยไม่ช็อต
ไม่ช็อตใหม่ไม่ตายใหม่
เออทำแบบให้เป็นตัวอย่างให้แขกรับเชิญ อี พี ต่อไปดูด้วยว่าการไม่ช็อตไมค์เป็นยังไงการไม่แอปเป็นยังไงมีอะไรก็ต้องตอบให้หมด
ถูกต้อง เออ
ไม่รอช้าไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะขำกันไปหมดเออ
เออ เออ
เข้าเรื่องเลยมีสี่โหล
เออ
ให้ทุกคนเนี่ยล้วงแล้วถามแต่ละแขกแต่ละโหลเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปมากแต่ของคุณนินิวกับคุณฝนเนี่ยนะเราก็จะมีโหลงานโหลเพื่อนโหลความรักและโหลปรัชญาเฮ้ย
เออ เออ
มึงคิดที่เขาสองคนคุยกันเรื่องปรัชญาด้วยนะเว้ยบอกว่าพี่ฝนเป็นครีเอทีฟของรายการนี้ด้วยนะคะอ่ะพี่ฝนยังไง
อ่า อ่ะฉันขอถามอโหลนี้ของนิวแล้วกันโอ้ยให้มันจึ้งๆไปเลย
โหลความรักไปเลย
แล้วล้วงเองถามเองเลยอะ
เบอร์สี่ มึงอกหักล่าสุด มึงตอบ
ไม่มีคนสวยที่ไหนเขาอกหักกันหรอกค่ะ
แล้วมึงโทรมาร้องไห้ค่ะ
ฮะ
เขาไปออกรายการซานิเบาได้เบาใช่ป่ะเออแล้วเขาก็เขาก็เขินอายที่ฉันพูดแซวว่าแบบว่า
ดู ก็คือยายฝนนะก็แซวว่าแบบมีคนนึงที่แบบมาก็เจอกันก็นัดกันนะคะแต่คบกันไหมก็
อ่า
ไม่ไม่คบค่ะอย่างนี้ดีกว่าค่ะเออ
อ่า อ่าแต่ล่าสุดคือเมื่อวานอ่ะโทรมาร้องไห้กันนี่เออแบบสะอึกสะอื้นแล้วนี่ก็ถามว่าเป็นอะไรบอกมึงอกหักแล้วเออแล้วนี่ถามบอกเอาทำไมอกหักไหนดูชุดดิดูเสื้อผ้าหน้าผมดิ ก็ดีทำตั้งใจทำผมตั้งใจ
ไปหาเขา
แต่งหน้าอาบน้ำสะอาดซื้อเดรสอีดอกสวย
เซ็กซี่เลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้เลย
เสร็จปุ๊บพอไปเจอเขาปุ๊บสิ่งที่มึงเจอคือผู้ชายทำไง
ไม่คุยด้วย
ทำไมอ่ะ
เซ็กซี่เกิน
จริงเหรอ
ผู้ชายอ่ะชินตลอดเวลาที่ผ่านมาคืออีนิวคือทรงเหมือนแบบคนมาส่งน้ำแข็งอะ ผู้ชายไม่ชอบแล้วกูปลอบใจมึงไปว่า
ผู้ชายขยับเมื่ออาร์ตขยับ
ผู้ชายขยันเมื่อแมลงขยับ มึงแต่งตัวเหมือนแมลงอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
สรุปยังไง
คือว่าสรุปว่าคือ
ปกติค่ะปกติความรักปกติ
ปกติ
โสดปกติ
คำถามต่อไปพี่นิวเอาอะไร
งานแล้วกัน
โอ้ย โหพี่ใหม่ดาวิกาก็
เออ
เสียงซะอุ้ยอุ้ย
ทำไมอะฝนมันก็งานคุณภาพปั๊มมันก็ต้องมาทำงาน มึงไม่ทำงานแล้วมึงทำอะไร
ทำใจ
ตีกันอย่างเงี้ยถามหน่อยแบบมีโกรธกันจริงๆหลังบ้านคือแบบมึงเล่นอย่างงี้กูไม่เอาแล้วนะกูไม่ชอบแล้วนะ
ไม่ก็คือเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้ไปก็แยกห้องนะแต่งหน้า
อุ้ยกูตกใจเลยนะ
เออ
กูถามแบงค์เลยว่าแบบเขาเบอร์นี้กันเลยเหรอวะ
ใช่ใช่มันไม่ได้อันนี้คือ
วงการมายาวงการบันเทิงค่ะออกหน้ากล้องเราก็ต้องเป็นอันนี้กันบางทีเราหยุ่มเลย
เออกูก็แบบ
อยู่
บางทีทุบเลยค่ะ
บางทีก็ถีบเตะหน้ามั่งอะไรมั่ง
มาดิ
แล้วดูดิ
มา
อืมอย่าหึงมากอีดอก อืมนี่
มึงไม่ได้กันสองคนเลย จริงหรือเปล่าคำถามข้อที่หกทั้งคู่ไม่รับงานเดินบางคนเนี่ยเขาก็จะแบบไลฟ์ TikTok แล้วสมมติว่าสมมติว่าไปงานร้านนี้
อ่า เออ
ก็จะไลฟ์กันแบบว่าวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกใหม่อย่างนี้อย่างนี้บูธนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พวกกูรับไม่ได้
เพราะ
มันมันเสียงดัง
เสียงดัง เสียงดังแล้วคนมันมันสมาธิมันไม่ค่อยมีอ่ะเสียง
มึงก็แบบพอเห็นคนเยอะๆมึงก็ทำเป็นอุ้ย
โอ้ยออกข้างนอกนี่กูไม่เคยพูดเลยงั้นหรอกค่ะ เสียงกูนี่ soft เบาๆไลฟ์สด
มึงกินฮอนเหรอ
อืม
ก็คือไม่รับงานเดินไลฟ์กันเรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับที่เราสบายใจที่จะพูดที่จะทำมากกว่า
เออ ได้ใช่ไม่เดินแล้วก็ไม่รับงานกินเพราะอีนี่กินมึงลองอ้าปากกินดิ
มึงอ้าดิ
กูเป็นผู้ดีไงแต่กู
ปากเล็กปากน้อย
กูอายมันเพราะเราเวลามึงกินมึงกิน
ทำไมอ่ะ โอ้ยจริงเหรอยายนิว แล้วยักหน้าด้วย ต่ออันนี้ผัดกันบ้าง
อ่ะอ่ะเพื่อนลวงปัญญา
เออให้กูล้วงมั้งเหอะ
เออทำไมอ่ะ
ล้วงอยู่คนเดียวเลยมั้ง หมายเลขห้าค่ะประหยัดไฟ
ข้อห้า เขาบอกว่าทำไมคนถึงบอกให้เคารพคนตายเรื่องเรื่องเรื่องนี้เคยนั่งคุยกันเหรอ
มึงเข้าใจป่ะมันต้องให้เกียรติเพราะกูอ่ะต้องคุยกับมันว่าเอ้ยเราจะยังไงเราจะสิ้นสุดกันเมื่อไหร่เพราะเราก็ต้องให้เกียรติคนตายไง ในฐานะที่คนศพพูดได้มึงเคยเจอป่ะ
สาวศพสวยเหรอ
แล้วเวลานั่งคุยกันเรื่องปรัชญาเวลาเราแบบเต็มที่แล้วได้ที่กันแล้วแบบ feel มาแล้วคุยกันปรัชญาส่วนมากคุยกันเรื่องอะไร
ก็คุยเรื่องแบบ การใช้ชีวิตมุมมองของเออคนนี้เขามีมุมมองความรักแบบนี้มึงว่าคนนี้เป็นยังไง
เออหรือไม่ก็แบบบางทีเราก็นินทาแบบนินอ่ะ
หรือ
อย่าใช้คำว่านินท
สมมติว่า
นินทา
าพูดเรื่องปรัชญา
<laughs>
มันมันก็จะอยู่ในหมวดของแบบนินทานั่นแหละแต่ว่าไอ้เรื่องนินทานั้นอ่ะมันจะเอามาแบบสอนได้อย่างอาจจะเป็นเรื่องที่กูเจอมาแล้วมันก็เจอมาเหมือนกันแต่ว่าคนในสื่อแบบพูดว่าเราไม่ถูกกันอะนะก็มาพูดกันสองคนว่าเอ้ยทำไมเราก็ไม่ได้โกรธเขาเลยวะคือไม่ได้สนใจคือไม่ได้สนใจจริงๆอะไรเงี้ย
แบบเรื่องคอมเมนต์เรื่องอะไรที่มันแบบ
เราจะถามว่าโดนโดนโดนบูลลี่โดนบูลลี่นี่คือ
แย่ๆเยอะ
อีนี่บูลลี่เยอะ
หนักๆจริงเหรออะ
เยอะ
อีนี่โดน
ระหว่างฝนกับนิว
ไม่ของกูโดนบูลลี่แบบว่าสวยดีจังสวยกว่านิวอะไรเงี้ย
อันนี้มึงบูลลี่ตัวเองนะอันเนี้ย ถ้าบอกฉันสวยฉันอะไรเนี่ยมึงบูลลี่ตัวเอง
แล้วกูต้องคอมเมนต์ว่าอะไร
ฉันไม่สวยฉันดำฉัน
อ่ะแล้วของมึงอ่ะของมึงอ่ะ
ฉันน่ารักฉัน
เนี่ยมึงบูลลี่ไปเหมือนกันจบ
จบ เอาจริงป่ะคือคือด้วยส่วนตัวของหนูเองอะถ้าอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ดีๆนะ
อืม
เราก็จะอ่านไปแล้วก็ยิ้มไปด้วยแต่ส่วนส่วนที่แบบ
ไม่ดี
ถ้ามันเป็นคอมเมนต์แย่ๆจริงอะ พี่ไอคือมันมันเป็นแค่ทัศนคติแล้วก็องค์ความรู้ของเขาคนเดียวอะที่เขาพิมพ์มาซึ่งมันไม่ได้สะท้อนอะไรในความเป็นเราเลยเหมือนเหมือนเราได้อ่านความคิดคนอะบางทีที่หนูแบบได้โดนโดนด่าแบบแรงๆอุ้ยมีช่วงด่าแบบทั้งประเทศเลยอะแบบเยอะมาก
ใช่
พอมี feedback กลับมาเราเราก็เออบางบางทีมันมันเราก็ผิดจริงๆ แล้วก็ขอโทษแล้วแล้วก็คือจบแล้ว part ของเราจบแล้วแล้วก็ส่วนใครจะแบบยังไงอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเขาแล้วว่าเออเรา
เขาจะอยู่ต่อเขาจะติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็
ก็ปล่อยให้เขาติดไปสิ เพราะว่าเรา move on ออกมา
เออ
ใช่เราเพราะเรามี
ได้แล้ว
เออ
งานต้องทำมี
เออ
การใช้ชีวิตในในวงในวงการบันเทิงหรือในโซเชียลอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่พลาดอ่ะ
จริงถูก
เรามีวันใดวันหนึ่งที่เราต้องพลาดอยู่แล้วอะถ้าเราพร้อมที่เราจะแบบขอโทษหรือสำนึกผิดจริงๆอะอันนี้ก็อยากจะให้สังคมอะเข้าใจเราด้วยเพราะเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบ
คือบางทีอ่ะมันมัน
อาจจะมีบ้าง
คนในวงการบันเทิงอ่ะวันหนึ่งมันมีคนรักมึงมันก็เกลียดมึงได้มึงเข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องปกตินึกออกป่ะมันต้องมีวันใดวันหนึ่งที่เราแบบจะต้องโดนแน่ๆแต่มันไม่รู้วันไหนนึกออกป่ะ
อืม
และที่ผ่านมาโดนบ้างยัง
ช่ำ
ไม่ได้ไม่มีนะ ออกมา
หกเหรอ
เออ
จริงหรือไม่นี่นิวชอบกินงูสิง มันจะตัวดำๆเลื่อมๆหัวมันๆไปชอบแบบนั้นเนาะ
ค่ะ
ผัวอยากรู้เองเลยนะว่าอยากกินสดหรือกินดิบ
สด
ค่อยๆฟูในปาก
งูหรืออะไรวะเนี่ย ฟังดูเหมือนคล้ายๆสายยาง
แต่นี่มึงรู้ป่ะว่าอินิวจับงูได้
จริงเหรอ เป็นหมองูเหรอ
สุด ไป แล้วถ้างูจริงๆอ่ะจับได้ป่ะ
ไม่ได้ใครจะไปจับหรอกผม
ไม่ก็ที่มึงสอนวิธีจับงูอ่ะ
บ้านมันจับเล่นๆมันจับจริงได้ไหนล่ะน้องเขาดูคนดูรายการนี้เป็นล้าน
เออเหรอ เป็นล้านเลยเหรอ
เออติดเทรนแน่นอนเนี่ย
ติดเทรนแน่นอนแล้วมึงมึงอ่ะ <laughs> มึงไปคบกันแบบแบบรู้สึกว่าตัวเองซีเรียสใส่กันไหมแบบเป็นเพื่อนกันจริง
ซีเรียสนะซีเรียสแต่ว่าณช่วงเนี้ยก็คือเป็นเพื่อนที่มันเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเพื่อนเราเราก็ตอบไม่ได้ว่าแบบเขาจะเป็นเพื่อนกับเราไปจนแบบ forever หรือเปล่า
ๆเราอะอยากเป็นเพื่อนกับเขาไหม มันพูดยากกว่านิว
อยากอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเหนื่อย
มีเพื่อนแล้วเหนื่อยอะค่ะชีวิต
<laughs> ก็แต่อยู่คนเดียวกับอยู่กับฝนสองคนเหนื่อยไหม
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยได้อะไรเลยคำปรึกษาอะไรก็ไม่เคย
สมมติมึงอกหักมากูพูดกับมึงว่า
ก็เขาเห็นมึงเป็นแมลงปะเขาก็ต้องหนีมึง
สมมติมึงแบบว่ามึงมึงโดนเขาแบบโกงมาหรืออะไรเงี้ยกูให้คำปรึกษาว่าอะไรก็มึงโง่เอง
จะไม่มีคำปลอบใจที่ดีที่สุด
อืม
คือต้องแข็งแรงด้วยตัวเอง ทุกคน
ใดๆอะไรอย่างนั้น
เอ อพูดเรื่องฝนบ้างดิ
คือเขาก็ปรึกษาเรื่องโลน
โอ้โห
กูเป็นโลนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วกูเป็นอะไรอีก
รักษาแล้วก็แบบเรื่องรักษาแบบเอ้ยไม่กล้าไปหาหมอว่าเป็นเอ่อหูดหงอนชิคเก้น
โอ๊ยสงสาร
เราเล่นไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยปรึกษา
ไม่มีไม่มี
ไม่ค่อยมีแบบเรื่องส่วนตัวก็จะไม่ค่อยปรึกษากันก็จะสนุก
แต่อีนิวก็รู้เรื่องกูทั้งบ้านนะ
เพราะอีฝนโทรมาระบายทุกวัน
จริงไหมที่เขาบอกว่าตอนนี้รับงานอัพค่าตัวเยอะมากได้ ห้าหมื่นตอนนี้ห้าแสนเลยเหรอ
ฮะ รวยแล้วมั้ง ทำเนียบมหาเศรษฐีเมืองไทยต้องมีกูแล้วนะ
คืออัพค่าตัวจริงไหมทั้งนินิวแล้วก็ฝน
จริง
อีนิวอะอัพไปห้าล้าน
หุย
จริง
อีฝนห้าพันล้าน
ไม่ได้อะไรเลย
ถ้ามึงอัพกูอัพกว่าเอาดิ
ไม่มีเท่าเดิมแต่ว่าแบบว่าเหมือนแบบ
คือ ไม่ไม่ได้คนอื่นแพงกว่ากูเยอะมากเลยนะ
แต่กูกับอีนิวอะแปลกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ขี้เกียจรับงาน
มันขี้เกียจทำงานนะมันก็มีทำงานทุกวันมันเหนื่อยใช่ไหมล่ะ
อืมคือทำมาเยอะแล้วอะทำ
ไหนจะเดินแบบไหนจะละคร
หลายอย่างแล้วด้วย ยกขา
ทำงานยกขา
แล้วโดนสังคมด่าเป็นผู้หญิงอย่างว่าอีก
แต่ทำงานยกขาอะไรนวดค่ะรีดเส้นอีดอก
นวดตีน
ก็คือไม่ได้ขึ้นค่าตัว
อีนิวมันก็อยู่ต่างจังหวัดมึงเข้าใจป่ะแบบ
อ๋อจริงๆเราคือนิวก็คือไม่ไม่ได้อยู่ที่
ไม่อยู่
ขับรถไปกลับ
เอออีนี่ก็ชอบขับรถ
กรุงเทพสุไหงโกลกอะนะ
ใช่
ไปตรง
ตรงไหนปาดี
ราชบุรีเหรอ
เอ
อ๋อขับรถไปกลับไปกลับอย่างนี้หรอเก่งจังวะ
อ เอ อ ก็มึงดู
ก็ลดออกมาปีเดียวสามแสน
ฝนทำไมมึงต้องกินเหล้าทุกครั้งเวลาเลิกงาน
ก็ชอบกินอะ
มึงเป็นแอลกอฮอลิซึม
แต่อีนิวติดยาค่ะสื่อเนี่ยไม่ถามมันบ้างอะดูดกัญชาทุกวันอะ
โอ้โห
ยังไงอะ
ดูกับมึงเลยนั่งข้างกัน โบยกูเลย
แล้วมึงเอามา
ตั้งแต่เสรีฉันก็ไม่เคยกลัวผีอีกเลย เดินผ่านวัดนี่ขำกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักมาจากราชสงครามอ่ะ
เสรีปุ๊บก็คือไม่กลัวผีแล้วก็คือหัวเราะตลอด
สุดๆและไม่ห้ามด้วยนะ
ที่สุด ชอบ
ชอบคือกูกับอีนิวเป็นคนตื่นเช้ากันประมาณ หกเจ็ดโมงมาแล้ว Good morning แล้ว Good morning แล้วแล้วกูถามมันเลยว่ามึงทำอะไรอยู่เนี่ย ตื่นมาเสพสิวะ
เราก็ตื่นมาพร้อมกับความสุนทรีของ
ชิลนะแต่เขาดูชิลเนาะ เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะเราจะให้พี่ฝนกับพี่นิวเนี่ย ตอบในสิ่งที่
พี่เด็กอยู่คนเดียว
เด็กแต่มึง หน้าเด็กแต่มึงสวยแต่มึง
เอาแพมเพิร์สมาใส่อะ
บางทีมันก็ไม่ได้เจอสื่อว่าแบบว่าถามในเรื่องที่ตัวเองอยากพูดอยากพูดอะไรหรืออยากบอกอะไร
อ่ะให้นิวเดี๋ยวเราเสริม
ก็อยากอยากขอบคุณคนที่แบบติดตามทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ ไอ จี YouTube หรือว่าไปออกรายการต่างๆได้แบบเออคอยมาคอมเมนต์แหละเราไปไล่อ่านทุกอันนะแต่แบบคือไม่ไม่ได้ไม่ได้ตอบเพราะว่า YouTube ยังไม่ได้เปิดช่อง
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติวันใดวันหนึ่งเราแบบล้มไปก็ช่วยข้ามเราไปเลย
เอออย่าเหยียบนะ
เหยียบได้ไหมเหยียบซ้ำได้ไหม
อย่าเหยียบเรา
อย่าอย่าเหยียบแรงอย่ากระทืบ
อย่ากระทืบเราเลย
เออ
เออประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ติดตามกันไปแบบ เผื่อไม่รู้อนาคตอาจจะแบบว่าอีนิวอาจจะแบบ
มีช่องทำรายการของตัวเอง
อีนิวอาจจะมีเพลงก็ได้มึงจะไปรู้ได้ไง
เขาร้องเพลงเพราะปิดรายการให้เขาร้องเพลงให้กูได้ไหม
อีนิวร้องเพลงเพราะมาก มึงร้องเพลงแบล็ควานิลาได้นี่ตอนแรกมึงบอกว่ามึงเป็นแฟนคลับนี่
ทรงอย่างแบดอะ
ไอ้รู้ว่านิวร้องเพลงเพราะติดตามเหมือนกัน
มึงอยากฟังไหมล่ะเอาไปซะหน่อย
อยาก ร้อง
พอมาให้กับคนดูที่ติดตามเราสองคนละกัน
เอออ่ะบอกอ่ะร้องเลย
เพราะมาก
ยัง ยัง
ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
เฮ้ยอิจฉา
พอ
เฮ้ยดีเธอเวลาเขาร้องเขาตั้งใจร้องเป็นการเป็นการเป็นงานก็ได้นะเนี่ย
เบะปากแล้วเดี๋ยวกูตบฟันร่วงอีเวน
เมื่อกี้ไม่เห็นมันหวานหวาน
เป็นไบโพล่าด้วย
เมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เสียงแบบหวานใสมากอี
ทำไมมึงไม่ มึงไม่แบบมันเป็นหาหมอไหม
ไปด้วยกันไหมล่ะ
อ่ะ
เอาละค่ะ อี พี นี้หอมปากหอมคอแบบนี้เลยนะคะใครชอบถูกใจรายการนี้ก็ฝากด้วยนะคะตอบไม่อั้น Buffet Answer นะคะทุกคน
ลูกค้าเข้าได้นะ
เข้าได
เขาได้ทั้งหมดจริงๆเขาได้หมดเลยนะเยไอ
้
ฝากด้วย
คอมเมนต์มาเลยเอาคุณนินิวค่ะอย่างนี้ได้เลย
ใช่ลูกค้าก็เข้าได้เช่นกันนะคะและจะอยากจะ
เดี๋ยวมาให้เลย
request ใครก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยแล้วฝากเนื้อฝากตัวกับรายการใหม่ของช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ไอซ์ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย